สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ล้วงลึกประวัติสาวเบอร์ 10 ทีมชาติเวียดนาม เจ้าของสถิติโลกวงการลูกยาง ล้วงลึกประวัติเหงียนทิบิกตะเวียน สาวตบหัวเสาเบอร์ 10 ทีมชาติเวียดนามเจ้าของสถิติโลก วงการลูกยางบอกเลยไม่ธรรมดาจริงๆ ซึ่งกำลังมีดราม่าว่าเขานั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่ กำลังเป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมากในวงการวอลเลย์บอลของเมืองไทย เมื่อแฟนๆลูกยางสาวไทยสะดุดตากับนักวอลเลย์บอลเบอร์ 10 ทีมชาติเวียดนาม ที่มีพิรุธแปลกๆ ทั้งในเรื่องของสรีระและท่าทางในการเล่นวอลเลย์บอลที่ดูแล้วมีความคิดไปในทางเดียวกัน ซึ่งจากกีฬาซีเกมที่เวียดนามเมื่อ 17 พฤษภาคม 65 ที่ตบสาวไทยเอาชนะเวียดนาม 3-1 ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศนั้น มีการยืนยันจากสื่อเวียดนามแล้วว่าสาวเบอร์ 10 เป็นหญิงแท้อย่างแน่นอน แต่ความสงสัยของคนไทยก็ยังไม่หมดไป เพราะหลังจากนัดดังกล่าวนั้น ก็ได้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในกลุ่มแฟนลูกยางชาวไทยที่ได้พากันโพสต์ตั้งข้อสงสัยจากพิรุธว่าผู้เล่นเบอร์ 10 เวียดนามเป็นผู้หญิงจริงๆหรือไม่ ซึ่งก็มีคอมเมนต์จำนวนมากที่คิดว่าตบสาวเบอร์ 10 เวียดนามชุดซีเกมหนนี้เหมือนจะไม่ใช่ผู้หญิงแท้ หรือว่าจะเป็นผู้ชายกันแน่ โดยมีข้อมูลจากสื่อทางเวียดนามได้ออกมายืนยันว่าตบสาวเบอร์ 10 คือเหงียนทีบิกตะเวียน ตัวตบหัวเสาเป็นผู้หญิงอย่างแน่นอน ซึ่งเธอในปัจจุบันนั้นสังกัดสโมสรนินบินโดวาโคในลีกเวียดนามบ้านเกิด ก็ถือเป็นการสยบดราม่าให้สิ้นข้อสงสัยในตัวตบสาวเบอร์ 10 เวียดนามชุดซีเกมรายนี้ สำหรับเหงียนทีวิกตะเวียนตามข้อมูลจากทางเว็บไซต์วอลเลย์บอลบ็อก ระบุว่าเธอเกิดเมื่อ 22 พฤษภาคม ปี 2000 เป็นเจ้าของส่วนสูง 188 เซนติเมตร น้ำหนัก 70 กิโลกรัม ปัจจุบันสังกัดสโมสรนินบินโดวาโค ในลีกบ้านเกิด นอกจากนี้จากการรายงานของสื่อเวียดนามชื่อดังระบุว่าเหงียนทีบิกตะเวียนมีลักษณะทางกายภาพที่แตกต่างจากคนอื่นตั้งแต่เด็ก ที่เห็นได้ชัดคือแขนขายาวมาก มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง เหมาะสำหรับการเล่นกีฬาที่ต้องการความสูง และมีทักษะการเด้งตัว การกระโดดที่ทรงพลังกว่าเด็กสาวในวัยเดียวกัน ทั้งนี้หลังจากมีกระแสสงสัยในเรื่องของเพศออกมา ฝั่งทีมวอลเลย์บอลเวียดนามเองก็ได้ยืนยันว่า มือตบตัวเก่งรายนี้เป็นผู้หญิงจริงๆ ขณะที่แฟนกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติเวียดนามเองก็พร้อมใจกันนำภาพในอดีต ที่สมัยที่เธอนั้นไว้ผมยาวมาเผยแพร่ทางโลกออนไลน์ เพื่อยืนยันในความโปร่งใสเรื่องของเพศ ของลูกยางสาวรายนี้ อีกทั้งเหงียนทีบิกตะเวียนยังเป็นเจ้าของสถิติโลกหนึ่งอย่างในวงการวอลเลย์บอลด้วย เมื่อเธอเคยทำ 61 คะแนนภายในเกมเดียวมาแล้ว ในการแข่งขันวอลเลย์บอลถ้วยของเวียดนามเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งนัดประวัติศาสตร์ 61 คะแนนดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นที่นินบินเดวาโค ชนะทานควงนิน 3-2 เซต พาทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศทางวงคัพทำลายสถิติเดิมของ เลโอนาร์โด เลวา ลูกยางสาวชาวคิวบาที่เคยทำไว้ 59 คะแนน ในการแข่งขันระหว่างซัมซุงบลูแฟรงค์คัพของเกาหลีใต้พบกับโอซาก้าเบเซอร์ซาไกวงเล็บญี่ปุ่น เมื่อปี 2013 ความคืบหน้าแฟนลูกยางไทยงัดหลักฐานเด็ด เหงียนทิบิกตะเวียน ตบสาวเวียดนามเป็นผู้ชาย 15 มิถุนายนที่ผ่านมาจากกรณีที่เดาหูเหวียน ประธานกลุ่มบริษัท ดึกซางเคมิคอลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook แสดงความคิดเห็น ต้องการทดสอบเพศ เหงียนทิบิกตะเวียน นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม ที่แฟนลูกยางชาวไทยเรียกว่าตู้เย็น เพื่อเคลียร์ข้อสงสัยจนกลายเป็นประเด็นร้อนแรงในวงการวอลเลย์บอลเวียดนามในขณะนี้ ล่าสุดแฟนวอลเลย์บอลไทยรายหนึ่ง ได้นำคลิปการเล่นวอลเลย์บอลของเหงียนทิบิกตะเวียน มาโพสต์ลง TikTok พร้อมข้อความระบุว่า ทุกคนตาสว่างสักที ไม่ต้องตรง ไม่ต้องตรวจมันละ แค่นี้น่ะ ยังชัดเจนไม่พออีก มีแฟนคลับชาวไทยนะครับ แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอาทิเช่น มองยังไงว่าเป็นผู้หญิงก่อน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าถึงว่าล่ะทำไมทีมชาติเวียดนามไม่ยอมเรียกตัว คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแล้วที่ผ่านมาคือไม่มีใครตรวจสอบเลยหรือ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าคนเวียดนามเองน่ะยังคิดว่าเป็นผู้ชายเลย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าชายแท้ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีข่าวออกมาเหมือนกันนะครับว่า บิกตเวียนโผล่แข่งวอลเลย์บอลในประเทศ ท่ามกลางดราม่าถูกร้องให้ตรวจสอบเพศ สื่อเวียดนามแชร์คลิปเหงียนทีบิกตเวียน ตัวตึงตบสาวชาวเวียดนามที่ไม่มีชื่อลุยแมตช์นานาชาติ 3 รายการหลังสุด เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บรบกวน แต่โผล่แข่งขันวอลเลย์บอลในประเทศ 10 มิถุนายน 2566 สืบเนื่องจากกรณีที่เหงียนทิบิกตเวียน ได้รับการบาดเจ็บไม่สามารถแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียปี 2023 ซีเกมครั้งที่ 32 และ AVC Challenge Cup 2023 ทำให้เดาหูเหวียน ประธานกลุ่ม บริษัทดิกซางเคมิคอลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook แสดงความต้องการตรวจสอบเพื่อเคลียร์ข้อสงสัย จนกลายเป็นประเด็นร้อนแรงในวงการวอลเลย์บอลชาวเวียดนามในขณะนี้ ซึ่งล่าสุดนะครับ สื่อเวียดนามหลายแห่งได้แชร์ภาพเหงียนทิบิกตเวียน ขณะกำลังเทคตัวขึ้นตบในการแข่งขันวอลเลย์บอลภายในประเทศ เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลชาวเวียดนามเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอาทิเช่น เมื่อก่อนน่ะตอนซีเกม 2021 แฟนชาวไทยเรียกร้องให้ตรวจสอบเพศเขา ฉันปกป้องเขาอย่างเต็มที่ ฉันบุกไปที่เพจของไทยเพื่อปกป้องเขาวงเล็บบิกตเวียน แต่ตอนนี้น่ะ ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เธอน่ะถอนตัวจากทีมชาติซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่กลับไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน ฉันคิดว่ามันมีความผิดต่อนักกีฬาคนอื่นๆ ทุกคนน่ะควรปฏิบัติตามกฎของวอลเลย์บอลอย่างเคร่งครัด ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า บาดเจ็บจนเล่นให้กับทีมชาติไม่ได้ แต่มาเล่นรายการระดับหมู่บ้าน คุณคิดบ้างไหมว่า มันทำให้เราน่ะดูแย่ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าทำไมทีมชาติถึงมาเล่นรายการระดับนี้ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคืบหน้าล่าสุด หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ จากทางเพจ Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เขมรเป็นชนชั้นทาสอย่างน้อย ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 19 ยุคพระเจ้าชยวรมันที่ 9 วงเล็บ พ.ศ. 1870 ถึง 1879 ซึ่งมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และทางโบราณคดีอย่างชัดเจน ดังนั้นเขมรจะอ้างว่าเขมรมีวัฒนธรรมในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 19 ย่อมไม่เป็นความจริงแม้แต่น้อย เพราะเป็นชนชั้นทาสในช่วงเวลานั้น หลังจากนายแตงกวาหวานได้ตั้งตนเป็นกษัตริย์ได้ 14 ปี พระเจ้าอู่ทองวงเล็บรอดชีวิตจากการไล่ฆ่าฟันของนายแตงกวาหวาน ปฐมกษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยาได้ยกทัพมาพร้อมกับกองทัพเมืองพิมาย วงเล็บมาล้างแค้น ซึ่งนายแตงหวานจับลูกสาวพระเจ้าชัยวรมันที่ 9 มาทำเมียด้วย ตีเมืองเขมรได้ในเวลา 8 เดือน พระเจ้าอู่ทองได้ตั้งชื่อเมืองอู่ทองมีชัย เพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะ ปัจจุบันชื่อนี้ได้เพี้ยนไป คือเมืองอุดงมีชัย ในกัมพูชา ตั้งแต่นั้นมาเมืองเขมรก็ตกเป็นเมืองขึ้นของกรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี และกรุงรัตนโกสินทร์ และเมืองเขมรพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นเมื่อพ.ศ. 2406 วงเล็บ ค.ศ. 1863 ในรัชกาลที่ 4 ของไทย และไปเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส ซึ่งกษัตริย์เขมรทำสัญญาโดยมิชอบกับฝรั่งเศสเพื่อให้เมืองเขมรเป็นรัฐในอารักขาของฝรั่งเศส สรุปเขมรเป็นชนชั้นทาสมาตั้งแต่ พุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 25 เป็นเวลา 14 พุทธศตวรรษ แล้วจะมีเวลาจากไหนมาพัฒนาศิลปวัฒนธรรมของตนเอง ซึ่งศิลปวัฒนธรรมที่ใช้ในประเทศกัมพูชาของทุกวันนี้มาจากศิลปวัฒนธรรมไทยแทบทั้งสิ้น แม้กระทั่งอักษรเขมร ไม่อยากเรียกอักษรนี้ต้องเปลี่ยนไปเรียกอักษรขอมเฉลียงจึงจะถูกต้อง เพราะไม่ใช่อักษรของเขมรตั้งแต่แรกเริ่ม มันคือของขอมอักษรขอมนั้นเขมรมาเคลมในภายหลังก็เกิดจากการประดิษฐ์อักษรโดยพระสงฆ์ไทยและมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้อย่างชัดเจน อ้างอิงศิลาจารึกสมัยก่อนพระนครอายุประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 นั่นคือศิลาจารึก AA 64 พบที่บ้านเมลุกตำบลโรกาอำเภอเปียเรียงจังหวัดไพรแวง ทางทิศตะวันออกของกรุงพนมเปญพงศาวดารเขมรฉบับแรกที่ประพันธ์โดยนับองค์เองบันทึกของโจต้ากวนทูตการค้าชาวจีน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าชัดเจนเยี่ยมเลยครับฉะนั้นนะเขมรอย่ามามั่ว วัฒนธรรมไทยนะจ๊ะเสริมนิดศตวรรษที่ 12 ถึง 13 เขมรไม่ใช่แค่ทาสธรรมดาโจต้ากวนบันทึกไว้ว่าเป็นคนป่าทอผ้าเย็บผ้าไม่เป็นด้วยครับถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า DNA ก็ระบุอย่างชัดเจนว่ากัมพูชาไม่ได้สืบเชื้อสายมาจากวรมันแล้วเอาหน้าตรงไหนมาเคลมว่ามันเป็นบรรพบุรุษตัวเอง เอาอะไรมาเคลมว่าอารยธรรมวรมันนั้นคือกัมพูชาถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าฝรั่งเศสมันยุยงให้เขมรเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ